สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวรรณิสาสุภเจรพันธ์ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดสายตาผิดปกติค่ะ ประจำอยู่ที่ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานค่ะ เลสิกเป็นหนึ่งวิธีในการแก้ไขสายตาผิดปกติด้วยเลเซอร์นะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นวิธีที่นิยมกันมากที่สุดค่ะ มีอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ ก็คือเป็นเลสิกใบมีดกับเลสิกไร้ใบมีดหรือว่าเฟมโตเลสิกค่ะ ซึ่งทางของศูนย์เลสิกของชลประทานเป็นแบบเฟมโตเลสิกนะคะ คือเลสิกไร้ใบมีดค่ะ สายตาที่สามารถทำเลสิกได้เนี่ยสามารถแก้ได้ทั้งภาวะสายตาสั้น สายตายาว แล้วก็สายตาเอียงนะคะ โดยสายตายาวที่ทำได้เนี่ยจะเป็นสายตายาวตั้งแต่อายุน้อยๆ หรือว่าสายตายาวแต่กำเนิดนะคะ อายุที่แนะนำในการทำเลสิกควรจะอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปค่ะ เนื่องจากถ้าอายุต่ำกว่านี้โอกาสที่สายตาจะยังไม่นิ่งนะคะ หลังทำไปแล้วอาจจะมีสายตาสั้นหรือว่าสายตาเอียงเกิดขึ้นมาได้อีกค่ะ ส่วนอายุมากที่สุดเนี่ยยังไม่มีจำกัดนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแนะนำไม่เกิน 50 ปีจะดีกว่าค่ะ คนที่ทำเลสิกไม่ได้ก็ตั้งแต่คนที่อายุน้อยเกินไปน้อยกว่า 18 ปีค่ะ หรือมีโรคทางตาอื่นๆที่เป็นข้อห้าม ไม่ว่าจะเป็นโรคของทางกระจกตา ตาแห้งรุนแรง พวกต้อหิน ต้อกระจก หรือโรคทางจอประสาทตา อันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามในการทำเลสิกค่ะ รวมถึงกลุ่มโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น เบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดี โรคทางภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ส่งผลต่อการหายของแผลผิดปกติค่ะ รวมถึงในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรค่ะ หลังทำเลสิกสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาได้มีตั้งแต่ภาวะตาแห้งนะคะ ซึ่งอันนี้จะเจอกับทุกคนโดยเฉพาะในช่วง 1-3 เดือนแรกค่ะ ซึ่งอาการตาแห้งจะดีขึ้นหลังจากประมาณ 3 เดือนค่ะ ส่วนอาการข้างเคียงอื่นๆ เช่นการเห็นแสงแตกกระจายรอบดวงไฟโดยเฉพาะตอนขับรถกลางคืนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเยอะในช่วง1เดือนแรกเช่นกันค่ะ หลังจาก 1 เดือนแรกผ่านไปอาการแสงแตกกระจายก็จะลดลงค่ะ แล้วก็ในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเลเซอร์ปัจจุบันนะคะ ก็พบว่าการเกิดแสงแตกกระจายก็จะน้อยลงกว่าสมัยก่อนค่ะ โอกาสที่สายตาอาจจะกลับมาสั้นยาวหรือเอียงเหมือนเดิมเนี่ย ยังสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัย ปัจจัยแรกคือสายตาเดิมของคนไข้เองค่ะ ว่าสายตานิ่งแล้วหรือยังค่ะ ถ้าสายตาเดิมเนี่ยค่อนข้างนิ่งแล้วโอกาสเปลี่ยนแปลงหลังทำก็จะน้อยลงค่ะ รวมถึงปัจจัยที่ 2 คือการใช้สายตาของคนไข้เองหลังทำไปค่ะ ถ้ามีการจ้องหรือเพ่งที่ใกล้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานโดยไม่ได้พัก ก็อาจจะกระตุ้นให้มีการสั้นหรือเอียงกลับขึ้นมาได้อีกค่ะ การที่คนเราจะสามารถทำเลสิกซ้ำหรือทำครั้งที่ 2 ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเนื้อกระจกตาค่ะ หลังจากที่ทำเลเซอร์ครั้งแรกไปว่าเหลือเนื้อกระจกตามากเพียงพอในการทำครั้งที่ 2 หรือไม่ค่ะ ถ้าเหลือเนื้อกระจกตาเพียงพอก็สามารถมายิงแก้ไขซ้ำเพิ่มได้ค่ะ